บ่าวบึงกาฬมื้อนี้สิพามาเที่ยวจังหวัดบึงกาฬนะครับผมโดยที่มื้อนี้สิพาเข้าวัดอีก วัดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมก็คือ วัดป่าเมืองเหืองนะครับตำบลชัยพรนะครับอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม ตอนนี้ผมก็ ย่างเข้ามาข้างหลังนะครับจะอยู่ริมน้ำโขงนะครับผมมื้อนี้ผมมากับแม่บ้านนะครับ โดยที่เห็นอยู่ต่อหน้านี่ก็คือเป็นร่องรอยอารยธรรมขอมนะครับบ่อไหโบราณนะครับเป็นหลักฐานที่สำคัญที่ชี้ให้เห็นว่าบริเวณนี้เคยเป็นชุมชนเก่าแก่มาก่อนนะครับตั้งแต่สมัย ศตวรรษที่ 16 ถึง 18 นะครับหรือยุคพระเจ้าชัยวรมันที่ 8 นะครับเป็น หลักฐานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์นะครับที่ค้นพบในวัดป่าเมืองเหืองนะครับคือบ่อดินนี่เป็นบ่อศิลาแลงโบราณที่มีการขุดพบไหหรือเครื่องปั้นดินเผาแบบโบราณจำนวนมากซึ่งชาวบ้านนะครับถือเป็นสมบัติเก่าแก่นะครับที่คนสมัยก่อนได้ฝังดินไว้นะครับ ในศาลานะครับที่ร่มรื่นนะครับผมหันหน้าไปริมแม่น้ำโขงนะครับได้บรรยากาศนะครับทุกคนโดยอีกชื่อหนึ่งของพระหน้าทองเนี่ยนะครับ ชื่ออย่างเป็นทางการของเพิ่นก็คือพระนาคนิมิตนะครับผมโดยเพิ่นมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับโดยต้นกำเนิดนะครับจากการนิมิตของพญานาคนะครับ ตามคำบอกเล่าของผู้สร้างพระพุทธรูปนะครับระบุว่าพญานาคนะครับมาเข้าฝันขอให้สร้างพุทธรูปไว้ที่วัดแห่งนี้เพื่อเหล่าพญานาคได้กราบไหว้สักการะบูชาว่าซั่นนะครับผม แล้วก็มันมีปาฏิหาริย์ที่ผู้สร้างพระพุทธรูปองค์นี้นะครับเพิ่นได้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรไว้ว่านะครับหากเป็นเรื่องจริงนะครับขอให้ธุรกิจประสบผลสำเร็จและมีรายได้ นะครับเพียงพอที่จะซื้อรถเบนซ์ภายใน3เดือนนะครับ ปรากฏว่า บ่ถึง1เดือนนะครับเพิ่นก็ได้รับกำไรอย่างมหาศาลอย่างน่าอัศจรรย์เลยพี่น้องนะครับ จึงได้ ดำเนินการสร้างพระพุทธรูปตามที่ รับปากไว้นะครับผม จริงเท็จประการใดก็ให้พี่น้องไปหาข้อมูลเอานะครับผมแล้วก็ มาเที่ยววัดป่าเมืองเหืองนะครับถ้ามีโอกาสก็มาสอบถามท่านเจ้าอาวาสเบิ่งนะครับคือข้อมูลที่ผมได้มาก็คือผม เอามาจาก Google นะครับผมแล้วก็มาเล่าต่อสู่พี่น้องฟังนะครับพี่น้องนะครับผม อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับที่ผมได้หามาแล้วก็รวบรวมมาจากทางหลายเว็บไซต์นะครับทุกคนนะครับว่าจาก Google เองในเพจ Facebook เองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นศาลปู่ศรีสุโธนะครับผมทุกคนนะครับ ก็มีพี่น้องที่ เพิ่นมาไหว้นะครับได้เอา จุดธูปสักการะบูชาแล้วก็น้ำเขียวน้ำแดงมาถวายนะครับผมเป็นศาลของปู่ศรีสุโธนะครับผมโดยข้างในศาลนี่ก็จะมีหินนะครับหินที่เรียกว่าหินพญานาคนะครับที่ประดิษฐานอยู่ในศาลแห่งนี้นะครับ ก็มี ธูปเทียนเพิ่นบริการนะครับ ก็มาสอบถามเบิ่งนะครับย่างมาทางหลังนี่แหละพี่น้องนะครับริมน้ำโขงนี่แหละบรรยากาศดีๆนะครับ โดยวัดเพิ่นนี่จะเป็นวัดที่เงียบสงบนะครับ หลายคนหลายท่านที่มาวัดก็ได้โชคได้ลาภกลับไปก็หลายกลับไปถือเลขถือเบอร์นะครับก็หลายคนก็มีคือกันนะครับผมแต่ว่าส่วนตัวผมแล้วไปวัดนี่คือไปชำระล้างจิตใจนะครับ ไปเฮ็ดจิตใจให้บริสุทธิ์นะครับคล้ายๆกับไปเติมพลังนะครับก็บ่อยากให้งมงายหลายนะครับ เดี๋ยวมันสิผิดหวังนะครับ ผมทุกคนเนาะนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ รอบๆวัดนะครับ คือ เพิ่นจะเป็นวัดน้อยๆนะครับ ทุกคนวัดเพิ่นสิบ่ใหญ่แต่ว่า มีความสงบนะครับ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมอีก ที่หนึ่งในจังหวัดบึงกาฬนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวนหย่อมเพิ่นนะครับข้าง ศาลาพระหน้าทองนะครับ แล้วก็จะมีลานปฏิบัติธรรมนะครับ ก็เจ้าเพิ่งจะ ปรับปรุงนะครับสร้าง นะครับ ผม ตอนนี้ผมก็ย่างอ้อมมาทางข้าง ศาลานะครับ ผมศาลาปฏิบัติธรรมเพิ่นนะครับ จะกำลังทาสีปรับปรุงบูรณะใหม่นะครับ ผม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับ อุโบสถนะครับนะครับ อุโบสถสีทองนะครับ ที่โง่สวยงามเสียเหลือเกินนะพี่น้องก็ไปเบิ่งตัวจริงและให้งามกว่าอยู่ในคลิปอีกนะครับ อยากให้พี่น้องได้ไปสัมผัสบรรยากาศนะครับ ผม เป็นวัดที่น่าไปเที่ยวมากเลยนะครับ นี่เห็นบ่ครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็คืออุโบสถสีทองที่เห็นกันในคลิปแล้วทุกคนสวยงามอีหลีนะครับ อุโบสถสีทองของวัดป่าเมืองเหืองหรือวัดศรีบุญเรืองครับเป็นหนึ่งในสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น และเป็นเอกลักษณ์ที่สุดของจังหวัดบึงกาฬนะครับ โดยมีประวัติและความสำคัญนะครับ โบสถ์ลงรักปิดทองทั้งหลังนะครับ อุโบสถ โดดเด่นอีหลีครับทุกคนนะคือการตกแต่งนะครับการลงรักปิดทองคำเปลวนะครับ อย่างประณีต จนเป็นสีเหลืองทองอร่ามทั้งหลังนะครับสื่อถึงความรุ่งเรืองและพลังแห่งศรัทธาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ จนได้รับขนานนามว่าเป็นมหาวิหารทองคำ ในโบสถ์เพิ่นนี้ในอุโบสถเพิ่นนี้นะครับก็สวยงามวิจิตรนะครับ ตกแต่งด้วยโทนสีดำเด้อพี่น้องเข้ามาโอ้สวยงามอีหลี เข้าไปนี่ความรู้สึกแรกของผมคือเย็นจิตใจนี่สงบนะครับ เย็นจิตเย็นใจเข้าไปนั่งในหันนะครับ ไปไหว้พระไปขอพรนะครับ รู้สึกได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ ความที่ชาวบ้านนี่ ศรัทธานะครับ อย่างแรงกล้าเลยนะครับ ที่แล้วก็พระอาจารย์เพิ่นนะครับ ได้สร้าง นะครับ ผม อันนี้ก็จะเป็นไส้ใหญ่นะครับร่วมทำบุญบริจาคได้นะครับ ผม โดยบริเวณรอบนะครับ ก็จะเป็นโทนสีดำในข้างในนะครับ ผมทุกคนนะครับ ในอุโบสถนะครับ กะประติมากรรมเป็นเอกลักษณ์คือสะท้อนนะครับ สะท้อนความ ศรัทธาเลื่อมใสนะครับ เกี่ยวกับ พญานาคและก็พระพุทธศาสนานะทุกคนนะครับ โดยเอกลักษณ์ของ ในโบสถ์แห่งนี้นี่ก็มาขอพรนะครับ อันนี้คือวิธีการ ขอพรนะครับ กับ ปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าปทุมมานะครับ คือเพิ่นจะเป็น คล้ายๆกับรูปปั้นพญานาค แต่ว่ามีกึ่งคนกึ่งพญานาคนะครับ อยู่ข้างหน้าอุโบสถสีทองแห่งนี้นะครับ เฮาก็ใส่ เฮาก็หน้าผาก คือในคลิปเลยทุกคนนะครับ เฮาก็เอาหน้าผากให้เพิ่นไปจรดปลายนิ้วเพิ่น แล้วก็มันจะมีคำบอก แล้วก็คาถาบูชานะครับ อยู่ข้างๆ เฮาก็สามารถอ่านแล้วก็เฮ็ดจิตใจให้สงบ แล้วก็เฮาก็ขอพรจากทั้งสองพระองค์ได้เลยนะครับ คือผมก็ไปขอพรมา ผมไปวัดมาผมก็รู้สึกว่าจาก คือผมนี่คือตกงานนะครับ คือช่วงที่ไปนี่คือตกงานแบบว่า ตกงานแบบ 100% เลย บ่มีงานเฮ็ดเลย บ่มีรายได้เข้ามาหลังจากที่กลับมาจากไต้หวันนะครับ พอไปวัดไปหลายๆหม่องไปขอพรก็มันก็มีช่องทางขึ้นมานะครับ คนที่เขาเคยซ่อยเหลือเฮา เขาก็มาชวนเฮาไปเฮ็ดงานนำนะครับ หลังจากคลิปนี้นะ ที่ผมกลับมา แต่ผมบ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ นี่นะครับ ก็มาขอพรกันได้ครับทุกคนนะครับ โดยการขอพรในส่วนมากนะครับ ที่คนนิยมมาเนี่ยก็คือเรื่องงาน เรื่องเงินนะครับ และก็เรื่องสุขภาพนะครับ โรคภัยไข้เจ็บนะครับ อันนี้ก็คือความเชื่อของคนที่เขามาวัดนะครับ คือสายมูสายพญานาคนะครับ ก็จะรู้กันดีเนาะนะครับ ว่าการไหว้พญานาคนั่นนะครับ คือมันสามารถเฮ็ดให้จิตใจเฮาดีขึ้นหรือว่ามีพลังขึ้นนะครับ คือรถได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนี่แหละ เอาคล้ายๆกันทุกคนนะครับ คือฮีลใจนะครับ สำหรับคนที่มักในสายนี้ โดยเฉพาะผมกับแฟนนะครับ ก็ได้มา กลับไปก็ โอ้ มีแฮงใจนะครับ มีแรงใจในการสู้งาน ในการหาช่องทาง ในการหาเงินเพื่อจะมาหล่อเลี้ยงครอบครัวนะครับ คือผมนี่กลับมาจากไต้หวัน ผมบอกเลยผมล้มเหลว 100% เลยนะครับ ผมเกือบเอาตัวบ่รอดนะครับ แต่ว่ากะกัดฟันกลับมานะครับ สู้ที่ไทยเราเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกนิมิตนะครับ ผมสังเกตได้ว่าลูกนิมิตของเพิ่นนี่จะมีอยู่เก้าลูกนะครับ รอบอุโบสถเลยทุกคนนะครับ ถ้าผู้ใดที่เข้ามานะก็น่าจะเห็นนะครับ อันนี้ถึงคิวผมแล้วนะครับ ผมขอลองเบิ่งนะครับ ขอพรเบิ่งนะครับ ผมยืนบ่เป็น <laughs> ทุกคน ยืนบ่เป็นนะครับ แต่ต้องได้ก้มลงใส่นะฮะ นะครับ คือเพิ่นค่อนข้างที่จะเฮ็ดนิ้วมือนี่ที่ชี้ลงไปนี่คล้ายๆจะต่ำ เขาต้องโน้มตัวลงไปนะครับ เอาหน้าผากไปจรดปลายนิ้วเพิ่นแล้วก็ขอพรนะครับทุกคน โดยรอบๆอุโบสถนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับ รอบๆอุโบสถเพิ่นนะครับ ว่าจะมีความสวยงามวิจิตรขนาดไหนนะครับ ทุกคนนะครับ เป็นสัญลักษณ์แห่งนาคานครครับ อุโบสถสีทองนะครับผม บริเวณรอบอุโบสถนะครับเป็นงานประติมากรรมที่สะท้อนความเชื่อเรื่องพญานาค โดยมีรูปปั้นพญานาคทั้ง12ตนล้อมรอบ นะครับตัวอาคารเด้อทุกคนเด้อนะครับ สอดคล้องกับที่ตั้งของวัดที่อยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับโดยมีความเชื่อว่าเป็นเมืองของพญานาคโบราณนะครับผม ก็จะมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ขอมนะครับ ตัวอุโบสถเองนะจะเป็นการบูรณะตกแต่งใหม่ให้สวยงาม นะครับในปัจจุบันที่เห็นสีเหลืองทองนะครับ งามสวยงามอร่ามนะครับผม แต่วัดเมืองเหืองนี่วัดป่าเมืองเหืองนะครับมีพื้นฐานเป็นวัดโบราณที่ สร้างขึ้นนะครับสมัยขอมเด้อพี่น้องเด้อสมัยขอมเรืองอำนาจนะครับ ประมาณปีพ.ศ. 2100 ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่8นะครับ ซึ่งภายในนี่วัดยังปรากฏร่องรอยนะครับโบราณสถาน และซากปรักหักพังเดิมให้เห็นอยู่นะครับผมสวยงามของทุกคนนะครับก็มีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับพญานาค นะครับทั้ง12ตน นี่นะครับ วิจิตรนะครับ เป็นการบูรณะที่สวยงามมากนะครับส่วนมากนักท่องเที่ยวนะครับนิยมมา ถ่ายรูปเป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งในจังหวัดบึงกาฬนะครับ โดยผม คิดว่าผมเคยเข้ามาอยู่วัดนี้เมื่อสมัย10ปีที่แล้วแต่ว่า เพิ่นน่าจะยังบ่เฮ็ดหรือเปล่าในตอนนั้นนะเท่าที่ผมจำได้เพราะว่าเมื่อก่อนผมเป็นเซลล์นะครับ สวยงามของทุกคนนะครับอยากให้แวะมาเที่ยวแวะมาชมนะครับ นะครับเพิ่นเฮ็ดได้สวยงามอีหลีแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์มีความขลังนี่เห็นบ่ <laughs> ให้ผมถ่ายรูปให้นะบ่พอใจนะผม ถ่ายบ่งามบ่ซั่นได้ถ่ายใหม่นะ ก็เก็บภาพบรรยากาศมาได้หลายนะครับทุกคนนะครับเป็นที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดบึงกาฬที่น่าไปเช็คอินอย่างมากเลยนะครับ หลังจากที่ผมไปภูทอก แวะภูทอกมาแล้วนะครับเฮากะมาแวะวัดป่าเมืองเหืองหรือวัดศรีบุญเรืองนะครับวัดศรีบุญเรืองนะขออภัยครับ นะครับผม เฮากะ เที่ยวอยู่ใกล้ๆนะครับบ้านเฮานี่แหละนะครับก็มีวัดสวยงาม หลายวัดที่ผมยังบ่ไปนะครับผม นี่ครับเห็นบ่ครับสวยงามอีหลีครับ นี่ครับเห็นพี่น้องสังเกตเห็นลูกนิมิตบ่ครับ อยู่ข้างๆจะมี9ลูกนะครับ ลูกนิมิตเพิ่นจะเป็นสีดำ จะสังเกตให้เห็นว่านะครับจะมีพญานาค ล้อมรอบนะครับ ก็จะเป็นพญานาคเกือบทุกวัดแหละแต่ว่า วัดนี้นี่จะเป็น เป็นเมืองแห่งเป็นวัดแห่งนาคานครเลยก็ว่าได้นะครับผม คล้ายๆกับ เขา พญานาคนี่เขามานิมิตหรือเขามาเข้าฝันให้สร้างวัดหรือว่าสร้างอย่างต่างๆสร้างวัดสร้างอุโบสถสร้างพระพุทธรูป ให้กราบให้ไหวเนี่ยอย่างประมาณนี้เนาะนะครับ ผู้ที่มาขอนะครับเขาก็เลยสมหวังเขาก็เลยได้ในสิ่งที่ เขาต้องการภายใน บ่ถึง3เดือนซ้ำนะครับเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับ แล้วเพิ่นก็สร้างอย่างที่เห็น จนปัจจุบันนี่แหละครับทุกคนเป็นวัดที่สวยงามจริงๆนะครับ โดยเวลานะครับมันค่ำก่อนนะครับก็เลยแบบว่าต้องกลับนะครับต้องรีบกลับก็เลยได้มาฝากกันนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับผมก็สิให้เห็นรอบๆนะครับอุโบสถนะที่สวยงามนะครับมุมกล้องอาจสิเกียงไปเกียงมานะจังหน่อยนะ <laughs> ต้องขออภัยหลายๆนะครับ คือผมยังบ่ชินกับกล้องครับผมได้กล้องมาใหม่เนาะนะครับเนี่ยคนกำลังมาเลยนักท่องเที่ยวกำลังมานะครับหลังจากที่ผมมา คนบ่ค่อยมีนะครับก็มีอยู่ 4-5 คนแต่ว่าหลังจากที่ใกล้จะกลับเนี่ยก็คนก็เริ่มมาขอพร ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่น่ามาเที่ยวน่ามาเช็คอินนะครับสำหรับสายมูนะทุกคนนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับทุกคนที่เขามาเบิ่งเขามาชมคลิปที่ผมได้ไปถ่ายทำมาเนี่ยขอให้ได้โชคได้ลาภนะครับได้การได้งานที่ดีนะครับได้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผม ถึงรางวัลที่1เพื่อพี่น้องเด้อนะครับได้โชคได้ลาภในการโชคหมันตลอดทั้งปีนะครับเงินทองไหลมาเทมาอย่าได้ขาดเด้อนะครับผม ขอให้พ่อพี่น้องที่รับชมคลิปนะครับผม มีโชคนำกันนะครับได้โชคใหญ่นะครับผม มาเที่ยวกันได้ครับที่จังหวัดบึงกาฬตำบลชัยพรเด้อนะครับผม อ่ะพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะครับผมจะไปทางใดนะครับในคลิปหน้าเราจะมาพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สวัสดีครับผม